ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ วันนี้ จะมาพูดถึงเรื่อง ไดชาร์จ มีน้ำมันรั่วนะฮะ เอาเอาเป็นว่าง่ายๆดีกว่า เราเราจะรู้ได้อย่างไรว่า ไดชาร์จเราเนี่ย มันมีน้ำมันหรือ บางท่านบางคนคิดว่า ไดชาร์จมันแค่เป็นแค่ แค่ชาร์จไฟ แต่บางท่านไม่รู้ว่าเออมันมีน้ำมัน เกี่ยวกับระบบมันเครื่อง แล้วรั่วรั่วตรงไหนแก้อย่างไร สำหรับคลิปนี้ที่ผมไปทำมาวันนี้เนาะวันนี้ ตอนแรกว่าจะทำเกี่ยวกับคาร์ดระบบคาร์ดนะแต่วันนี้ พอดีเมื่อตอนประมาณสัก สี่โมงนิดๆพอดี เป็นเพื่อนของพ่อตาเนาะ ว่าง่ายเป็นเป็นเป็นหมู่พ่อเฒ่าครับเพิ่นให้ไปเบิ่งให้ ไปเบิ่งให้ว่าระบบ ไอ้ น้ำมันมันรั่ว อ่าโอเคนะน้ำมันมันรั่วนะครับรั่วตรงไหน ก็คือสังเกตง่ายๆก็คือจะรั่วตรงนี้ฮะ มันก็จะรั่วอยู่แถวๆเนี่ยลงมาแถวๆล้อรถมาเนี่ยอยู่แถวไอ้ล้อข้างขวานะ มันจะหยด หยดลงมาปุ๊บบางทีท่านท่านไปบอกว่าเอ้ย น้ำมันเครื่องมันก็ต้องหยดอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมฝั่งล้อล้อข้างซ้าย แต่ของท่านอ่ะ มันหยดมันหยดอยู่ฝั่งเนี้ยอยู่ข้างพวงมาลัยข้างไอ้ล้อข้างขวา ท่านก็ไปมองดูว่าตรงนี้นะ มองดูว่าไอ้ระบบ ไอ้น้ำมันเครื่องอ่ะถามว่ารุ่นเนี้ยมันเยิ้มอยู่นะครับอ่าดูฮะดูดูเห็นไหม ของรถผมก็ยังก็ยังเยิ้มอยู่ครับอ่าดูฮะดูอ่าเห็นไหมยังเยิ้มอยู่อ่า พวกน้ำมันคอกน้ำมันเครื่องก็ยังเยิ้มอยู่ฮะ ก็ยังเยิ้มอยู่อ่าอ่าเอาดูชัดอันนี้เอา เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นเลยนะ ว่าจริงจัง นะระบบมันเครื่องมันก็ ส่วนมากมันจะเยิ้มอยู่ฝั่งฝั่งด้านซ้ายเนาะ แต่ทีนี้ท่านบอกว่า มันเยิ้ม พอท่านจะไปหาช่าง พอดีพ่อตาผมเลยให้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 ผมไปดูก่อน ว่ามันรั่วตรงไหนเห็นว่า ลูกลูกทำได้ก็เลยไปแนะนำแกเนาะ ก็เลยว่าพ่อไอ้ตัวเนี้ยไอ้ไดชาร์จเนี่ย น้ำมันน้ำมันน้ำมันเครื่องมันรั่ว แกเลยว่าเอ้ยน้ำมันเครื่องไดชาร์จมันมีด้วยเหรอลูก มีครับพ่อมีมี มียังไง สำหรับคลิปนี้ที่ผมจะมาแนะนำเนาะเพราะบางท่านบางทีอาจจะไม่รู้ ว่าระบบเล็กๆน้อยๆเนี่ย เกี่ยวกับรถยนต์เนี่ย ที่เราไม่เคย รู้ว่ามันจุดไหนจุดไหนมั่ง เพราะในกลไกของเครื่องยนต์นะเห็นไหม มันเยอะหมดเลยไม่รู้สายไหนเป็นสายไหนสายไฟแบบไหนแบบไหน เยอะหมด อันนี้คือว่าตัวนี้คอมไดชาร์จไอ้ไดชาร์จไดชาร์จไฟอ่ะให้ดูก่อน อันนี้ไดชาร์จไฟ มันรั่วตรงไหน พอคลิปที่แล้ว ทำเกี่ยวกับแอร์ตัวนี้นะคอมแอร์ผมตัวนี้อยู่ไปแล้วเดี๋ยว ต้องมีการมุดฮะ อันนี้ทำเพื่อทุกๆท่านจริงๆอ่ะเรามามุดใต้ท้องรถกัน ว่ามันรั่วตรงไหนฮะ ลำบากมากครับอ่ะ อันนี้ครับผมขอบ นี่ครับเห็นไหม ตอนนี้ก็คือ เห็นเห็นเห็นนิ้วผมไหม นี่ฮะคือก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้มันจะออกจากท้องเครื่องห้องไอห้องเครื่อง น้ำมันเครื่อง แล้วก็จะมีสายตัวเนี้ย ออกจาก ห้องเครื่อง ไปเลี้ยง ตูด ไอ้ไดสตาร์ทอ่าอาจจะมองไม่เห็นครับมองไม่เห็นชัดเนาะ แต่ก็คือให้ให้ทุกท่านเห็นว่าเนี่ย ได้ไดชาร์จน่ะไดชาร์จไฟอ่ะ มันหล่อเลี้ยงด้วยน้ำมัน เครื่องเหมือนกันครับเพราะหนึ่ง เขาเขาเขาสร้างกระแสไฟ แต่ว่าถ้าถ้าถ้าไม่มีตัวหล่อเลี้ยง หรือทำให้ลื่น เขาก็สามารถช็อตได้นี่ครับที่ว่าเขาหล่อเลี้ยงขึ้นไปปุ๊บก็จะดูดขึ้นไปปุ๊บดูดน้ำมันขึ้นไปแล้วก็ไป ไปอยู่ใต้ตูดของไดไดชาร์จไฟปุ๊บ เพื่อให้กลไกของเขาอะ ลื่นรอลื่นแล้วก็ทำงานได้ปกติ แต่อาจจะใช้ไม่เยอะแต่ก็จุดนี้ก็สำคัญครับ ถ้ามันแตกขึ้นมาปุ๊บ ก็มีปัญหาเหมือนกัน น้ำมันเครื่องอาจจะรั่ว แล้วก็หมดได้แต่บางท่านอาจจะมองว่าเอ้ย น้ำมันเครื่องเราไม่รั่วไม่ซึมแต่มันก็ซึมตรงที่ว่าที่ผมพูดถึงจุดแรก ไอ้ว่าไอ้ ทำไมมันมีรอยรั่วอยู่ตรงแถวๆไอ้ล้อ ล้อด้านขวาแค่เป็นจุดๆอันนี้ก็สำคัญครับก็คือตรงนี้รั่วแน่นอน วิธีแก้ก็ ไม่ครับ ก็เปลี่ยนครับ ก็คือหลักร้อยอันนี้ผมก็เปลี่ยนมาแล้วเดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างนะครับ โอ้ยทุลักทุเลนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึง มุดจากท้องรถก่อน แป๊บนึงครับแป๊บนึงอ่าขึ้นมาแล้ว ก็คือ ทุกอย่างคือตูดไดตัวนี้เห็นไหมครับ นี่ก็คือสายมาจาก ท้องห้องเครื่องน้ำมันเครื่องก็คือพวกมหาตูดไดตัวเนี้ยไดสตาร์ทไอ้ดัดไอ้ไดเอ้โทษโทษโทษ ไดชาร์จไฟตัวนี้ครับเนี่ยมันจะเชื่อมต่อเนี้ยเพราะทีนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนมา ก็พอดีผมไปทำให้พ่อมาวันเนี้ย ตอนแรกว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับคลัตช์ แต่พอดีมาเจอตัวนี้ก่อนอ่าก็เลยเอาตัวนี้ก่อนสำคัญและสำคัญ เพราะว่า มันก็อายุ รถมันก็สิบกว่าปีเนาะมันก็เสื่อมตามสภาพอย่างที่ผมพูดเคยพูดไว้เนาะ นี่ครับถือว่าเป็นเกร็ดความรู้สำหรับคนที่ว่าเออเราเราอยากจะ บำรุงรักษารถของเราเอง แต่บางทีเราจะไปหาช่างอ่ะบางที งานช่างที่อู่มันก็เยอะ บางทีก็มีงาน ชนมั่งยกเครื่องใหม่มั่งทำอะไรมั่งปุ๊บ บางทีเกร็ดเล็กๆน้อยๆเนี่ย ถ้าเราทำเองได้เปลี่ยนเองได้ก็ ผมว่าก็ น่าจะเปลี่ยนครับก็ถือว่าถึงถึงถึงไม่เป็นถึงไม่ถึงไม่ถึงรถเราไม่เป็นไรก็ อย่างน้อยเราก็มีความรู้เนาะประดับไว้แต่ละจุดแต่ละจุด ก็คือเอาไปซ่อมให้ผู้เฒ่าผู้แก่ อยู่แถวอีสานบ้านเฮาสินะครับได้ เหมือนกันครับอย่างน้อยเรารู้จุดว่าตรงนี้มัน เสียปุ๊บเราเปลี่ยนได้ทีสังเกตง่ายสังเกตได้เลยว่า ถ้าน้ำมันเครื่องมันรั่ว ตรง ล้อข้างขวา พวงมาลัยปุ๊บ ให้สังเกตได้ว่า สายนี้แตกก็คือเดี๋ยวผมให้ดูอ่าผมเปลี่ยนมาอ่าคือก็คือสายนี้นะ นี่ สายนี้นี่ครับเห็นไหมทุกคนเห็นไหม นี่ครับ ไอตัวไอตัวด้านเหล็กโอเคครับพอผมถือกล้องเนาะ ไอตัวด้านเหล็ก ไอตัวด้านเหล็กตรงเนี้ย มันจะเข้าใต้ท้องเครื่องของน้ำมันเครื่องเครื่องยนต์เนาะ ไอสายไอสายฝั่งเนี้ย สายฝั่งเนี้ย มันจะดูดขึ้นมาอยู่ตรงตูดไดชาร์จ เพราะว่าเขาต้องหล่อเลี้ยงความลื่น เพราะว่าเขาต้อง มีความลื่นอยู่ตลอดเพราะเวลาเราขับรถทางไกลอ่ะ ไดเขาทำงานปั่นตลอดก็เหมือนระบบแอร์ แต่ระบบแอร์เขามีระบบ น้ำมันเครื่องเขาอยู่แล้วน้ำเอเอน้ำมันหล่อของเขาอยู่แล้วแต่คอย ชาร์จไฟเนี่ยหรือไดชาร์จไฟเนี่ย เขาต้องอาศัยน้ำมันเครื่องเพื่อจะไป ให้ความหล่อลื่น ก็เหมือนพัดลมเหมือนพัดลมเราใช่ไหมมันจะมีทุ่นขาวๆไหมถ้าถ้าถ้าทุกท่าน เคยเปิดมานะนั่นแหละ อันนี้ก็จะไปหล่อเลี้ยงหล่อเลี้ยงหล่อเลี้ยงเพื่อให้เขาทำงานได้ แต่บางท่านว่าอุ้ยมันมีเหรอมันมีเหรอไอ้ไดชาร์จมีน้ำมันมีครับมีมีมีเนี่ยเคสเนี่ยก็คือเปลี่ยนได้แล้ว ส่วนมากมันจะแตกแตกนะครับถ้าสายเก่าปุ๊บเนี่ยแตกตรงพลาสติกตรงนี้เลย เนี่ย พลาสติกตรงนี้เลย ที่มันแตกแตกตรงรอยต่อตรงเนี้ยกับรอยต่อเนี้ย พอมันนาน แต่พวกเนี้ยไม่ค่อยมีปัญหาไม่มีปัญหาเลยถ้าเป็นท่อเหล็กพวกเนี้ยไม่เป็นไรครับ แต่มากจะแตกเนี่ยของผมก็แตกเนี่ย ของผมแตกเลยแตกตรงข้อต่อแตกตรงกลางครับ เพราะว่าหนึ่งมันตามอายุเนาะ ก็คือว่าเป็นเกร็ดความรู้เนาะสำหรับคนที่ว่าอยากจะรู้ระบบรถเนาะที่เราสามารถซ่อมเองได้ เหมือนรถผมเนี่ย อันนี้ผมก็ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ถ้ารั่วถ้าถ้าเราขี่รถไปจอดทันทีปุ๊บรู้เลยว่าน้ำมันเครื่องมัน ย้อยลงตรง ตรงนี้ครับพูดง่ายตรงล้อข้างขวาเนี่ยแถวๆเนี่ยอาจจะหยด น้อยมั่งเยอะมั่งแต่ถ้านานปุ๊บมันก็จะ เยอะขึ้นเป็นเป็นแผ่นเลย ให้รู้ว่าซึมมาก แล้วก็มีโอกาสน้ำมันเครื่อง แห้ง แต่ส่วนมากคนเราจะมาดูฝั่งเนี้ยเอ้ยว่ามันเยิ้มไหมฝั่งเนี้ย ไอ้ฝั่งน้ำมันเครื่องฝั่งเนี้ยโอ้ยมันก็เยิ้มธรรมดาปกติแต่มันแต่ว่ามันก็จะลงฝั่งนี้มันแค่เยิ้มธรรมดาแต่ตัวเนี้ยคือรั่วเลยรั่วหนักเลย เนี่ยครับให้เปลี่ยนนี่เลย ผมก็ร้านผมก็ธรรมดาครับ ลาซาด้า ร้อยกว่าบาทนี่แหละประมาณที่ผมสั่งมาก็ ร้อยหรือสองร้อยไม่แน่ใจครับประมาณนี้เราก็เปลี่ยนเองได้ครับตามรูปเลยตามรุ่นรถ รถเราใช้ยี่ห้ออะไรก็คือบอกตามยี่ห้อรุ่นแล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ ถ้าคนไหนไม่รู้ก็ให้ลูกหลาน ให้ลูกหลานพิมพ์ไป ยี่ห้อเรานิสสันบิ๊กเอ็มเงี้ย ไอสายตูดไดชาร์จ มันก็ขึ้นมาเลยครับ แล้วก็คือเปลี่ยนได้เลยก็ต้องไม่ไม่ต้องไปหาช่าง อย่างน้อยก็ช่างก็เขาต้องคิดค่าอุปกรณ์ค่าแรงค่าอะไรอยู่แล้วครับก็ธรรมดาปกติอย่างน้อยก็หลักพัน หลักพันสองพันอยู่แล้วแหละ ผมว่าไม่ต่ำกว่าคาร์ดนะ เพราะระบบพวกนี้เขาต้องรื้อเนาะแต่ถ้าสำหรับคนไม่รู้อ่ะ ไอคนที่เสียก็เสียไปอย่างเดียวเลย สำหรับผมเนี่ยผมเองก็ไม่ใช่ไม่ใช่ช่างเนาะที่ว่าตามตาม step ผมที่ว่าที่ผมเคยพูดไว้เนาะผมไม่ใช่ช่าง แต่ว่าผมมี ประสบการณ์ เพราะคลุกคลีอยู่กับช่าง ก็เลยได้ความรู้นี้มาครับก็เลยอยากจะบอกต่อว่าจุดไหนที่เราซ่อมเองได้เราอยากซ่อม เพื่อให้ ทุกท่านเนาะผู้เฒ่าผู้แก่อยู่แถวต่างจังหวัดเนี้ย พอรถรุ่นเนี้ยมันจะมีปัญหาบ่อยตามอายุการใช้งานหรือว่าบางท่านที่ว่าใช้รถประจำ ก็คือว่าเออ ให้ รู้ว่าจุดตรงนี้เสียปุ๊บ ถ้าเราไปเข้า ซ่อมปุ๊บอ่าเราก็จะได้รู้จุด แล้วค่าใช้จ่ายเราก็จะไม่บาน พอเออรู้ตรงนี้ปุ๊บช่างเอาเออประมาณนี้ครับประมาณนี้นะประมาณนี้เราก็ คุยได้แต่ถ้าแต่ถ้าบอกว่าไม่รู้ว่าตรงไหนมันรั่วตรงไหนปุ๊บนั่นแหละ เขาเรียกอะไรก็ต้องจ่ายเท่านั้นอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าช่างนะอันนี้ก็คือหน้าที่ของเขาเนาะ คนเป็นช่างเนาะอันนี้ก็ต้องเข้าใจเขาในเมื่อเราไม่รู้เราก็ต้องยอมจ่ายแต่ถ้าเรารู้ปุ๊บ สิ่งที่เราจ่ายเยอะ เราก็ต้องจ่ายน้อยแต่ถ้าอยู่ใน ถ้าเป็นอยู่แถวแถวบ้านเราเองเนี่ย อ่าเราวิ่งไปได้ครับรู้นี่ปุ๊บอ่ารู้เลยมีปัญหา ถ้าน้ำมันเครื่องรั่วอยู่ฝั่งด้านขวาล้อทันที ให้สังเกตเลยครับถ้าถ้ามันรั่วอยู่แถวแถวล้อข้างขวานะ ก็คือตัวนี้แน่นอนครับถ้าน้ำมันเครื่องนะก็คือสายนะ สาย น้ำมันเครื่อง หล่อไดสตาร์ท นี่แหละครับ ที่บางท่านไม่รู้ว่าไดสตาร์ทมันมีน้ำมัน มีครับมีน้ำมันนะครับมีน้ำมัน ระบบของเหลวเนี่ยทุกอย่าง ยกเว้นแอร์เขาเขาจะมีเขาอยู่แล้วมีน้ำมันคอมของเขาอยู่แล้วตัวนี้นะ เขาจะมีน้ำมันคอมแอร์เขาอยู่แล้ว ส่วนน้ำเครื่องเขาเขาก็มีน้ำมันเครื่องหล่อเลี้ยงอยู่แล้วปุ๊บแต่มันมาพ่วงกับไดไดชาร์จ ไดชาร์จไฟเพราะไดชาร์จไฟไม่ไม่มันไม่มีอะไรเลยไม่มีระบบอะไรเลย มีแต่ระบบ เบรกปั๊มลมมาฮะมาเข้าตรงนี้ระบบเขาฮะ ก็คือแค่ระบบอากาศ เนี่ยเขาเขาปั๊มเขาปั๊มเบรกตัวเนี้ยเห็นไหมครับเห็นไหม สายเขาจะมานี่เลยมานี่มานี่แล้วก็ นี่ครับแล้วก็เข้าเข้าตูดนี่เลย นั่นก็แค่เป็น ระบบ อากาศส่วนมากที่หล่อลื่นก็คือสายตัวเนี้ยที่ผมที่ว่าสายเมื่อกี้ครับเนี่ย ก็คือตัวนี้เลยอ่ะให้ดูไหมครับ โทษครับโทษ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  โทษครับโทษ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 อ่ะเอาขึ้นมาก่อน นี่ครับเห็นไหมครับ นี่คือสายตัวนี้ครับ สายตัวนี้คือก็คืออยู่ ตูดได ไดชาร์จไฟนั่นเองแล้วก็ ลงไปถึงข้างล่างก็คือตัวเนี้ย ก็คือตัวเนี้ยครับ จะไปเข้ากับท้องเครื่องอ่างท้องเครื่อง น้ำเครื่องของเรานั่นเอง เขาจะหล่อเลี้ยงขึ้นมาปุ๊บเพื่อจะมาเลี้ยง เฟืองข้างในของ ไดปั่นไฟตัวนี้ครับ ให้มันทำงานหล่อลื่นตลอดเวลา อันนี้ก็คือให้เป็นเกร็ดความรู้ไว้นะครับว่า ถ้าคนที่ว่าไม่รู้จริงๆปุ๊บเราก็จะ พูดไง ก็คือว่าเออเราก็ไม่อยากจะ ว่าเขาเอาเยอะเอาน้อยเนาะก็คือพูดว่าก็คือตามหน้าที่เนาะถ้าเราเอาไปเข้าปุ๊บ เขาว่าเท่าไหร่เราก็ต้องจ่ายให้นั้นเพราะหนึ่งเราไม่รู้แต่ถ้าเรารู้ถ้าเราเปลี่ยนเองได้ก็เปลี่ยนแต่ถ้าเราเปลี่ยนไม่ได้ปุ๊บอ่าเราก็ให้ช่าง เปลี่ยนให้ก็ได้ครับก็แต่เราก็ต้องยอมเสียอันนี้ผมเปลี่ยนเองตัวนี้ครับผมก็เคยเปลี่ยนไปแล้วเพราะตัวนี้มันแตก แตกนี่ครับ อันนี้ก็ซื้อมาจากลาซาด้าเหมือนกันร้านประจำผม อันนี้ไม่ได้ยอเขานะร้านลาซาด้าครับก็คือมันมันหาง่ายครับ บางทีเราไปหาซื้ออะไรพวกในร้านมันไม่มีอ่ะเราก็ต้องพิมพ์มาครับพิมพ์แล้วก็สั่งซื้อมาส่งก็ยอมเสียค่าส่งนิดหน่อยก็อยู่ได้ครับโอเค นี่นะครับ เก็บความรู้เล็กน้อยสำหรับคนที่ว่าอยากจะซ่อมเนาะ รู้เรียวเอรู้เกี่ยวกับรถของเราที่เราใช้งานทุกวันปุ๊บถ้าเรารู้ระบบ ของมันมีปัญหาปุ๊บ เราก็จะแก้ไขง่าย แล้วก็เข้าใจไม่กังวลด้วยซ้ำ ไอ้ตัวนี้เสียแบบนี้แบบนี้ปุ๊บตามที่ผมพูดนะ ทุกคนก็มาสังเกตดูได้เลยว่าเออแบบนี้อ้าวลองลองส่องดูดิ ว่ามันเยิ้มมา ถ้ามันเยิ้มลงมา แบบเนี้ยก็คือว่าแน่นอนครับถ้าฝั่งเนี้ยชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันอยู่อยู่ฝั่งนู้น ส่วนมากมันจะเยิ้มเยิ้มฝั่งนู้นแต่ถ้าเยิ้มอยู่ฝั่งนี้ชัวร์เลยก็คือสายตูดไดตัวเนี้ยแน่นอน พอหนึ่งถ้าเราถ้าถ้าเรา ไม่รู้จริงๆอ่ะ ก็คือเสียตังค์ แต่สำหรับคลิปเนี้ย ผม เพิ่งไป เปลี่ยนให้พ่อมาก็เลยเออ ก็เลยนึกได้เออผมเคยเปลี่ยนก็เลยมามาเอาเอาตัวนี้ก่อน เพื่อให้ทุกท่านได้รู้เนาะระบบ ไดชาร์จก็มีน้ำมันเหมือนกันครับน้ำมันหล่อลื่นน้ำมันเครื่องนี่แหละเราเนี่ย เกี่ยวกับระบบพวกนี้เยอะแยะครับ ค่อย ศึกษาไปเรื่อย ฝากติดตามผมไปเรื่อย แล้วผมจะทำให้ทุกคนที่ว่าอยากซ่อมรถเองใช้รถ เป็นชีวิตประจำวันเราเนี่ย เราเรารู้จุด แล้วก็แก้ไขง่าย ทำเองได้ ก็งบไม่กี่บาทใช่ไหมครับ อาจจะเสียเวลาหน่อยนึงอ่าเราอาจจะลื้อหน่อย อาจจะใช้เวลาหน่อยนึงถ้ารถเราว่างปุ๊บเราก็ใส่เองถอดเอง ผมจะเน้นนะให้ให้ใส่ตัวบนก่อนนะครับ ถ้าเราใส่เองนะให้ใส่ตัวบนก่อนเพราะตัวบนมันใส่ยาก เพราะมันต้อง ลอดมาจากไอ้กล่องอะไรนะเขาเรียกไอ้ตรงไอ้ ลูกยางเส้นเครื่องครับมันมันต้องลอดช่องขึ้นมาเนี่ยมาใส่ตัวนี้ก่อนเพราะตัวนี้มันใส่ยาก ที่ผมใส่ผมก็ใส่คนเดียวผมแหละ ไม่ว่าผมไม่ได้ใส่ด้วยผมก็เอาตัวนี้เผื่อจะขึ้นได้ครับ มุดขึ้นมุดลงอยู่คนเดียวผมเป็นชั่วโมงครับ ใส่ตัวนี้เสร็จปุ๊บถึงไปใส่ตัวล่างตัวล่างมันมันจะเข้าง่ายแต่ถ้ามีคนจับช่วยบนนะสองคนนะโอ้ผ่านครับมีคนหนึ่งจับให้ ขันนั้นสบายเลย อันนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับ คลิปนี้ก็อยากให้คนมีความรู้เกี่ยวกับระบบรถที่เราสามารถซ่อมเองได้ ราคาก็หลักร้อย อันไหนที่ว่า เราทำได้เราก็ช่วยกันไปครับ บางทีก็สงสารช่างเนาะถ้าเราไปเข้าช่างก็อู้ งานเขาเยอะ เราก็ช่วยช่วยกันทำของเราเองดีกว่า ไม่ยากไม่ไม่ยากอย่างที่คิด ถ้าเรารู้จุดเสียรู้จุดที่ว่ามีปัญหาปุ๊บ ปัญหาทุกปัญหาปุ๊บ เป็นเรื่องที่ง่ายมากครับ แต่ส่วนมากที่เราไม่รู้อ่ะก็คือว่าเราไม่รู้ว่ามันจุดไหนมันเสีย จุดไหนมันแตกรู้แต่ว่าน้ำมันเครื่องมันรั่ว ใช่ไหมฮะแต่ถ้าถ้าดูคลิปผมแล้วปุ๊บทุกคนจะรู้ว่าเออจุดนี้มันมีปัญหา เหมือนที่ผมพูดนะไอ้มาสังเกตได้เลยครับถ้ารั่วถ้ารั่วข้างนี้นะ ข้างขวา ล้อหน้าด้านขวาถ้ามีน้ำมันถ้าเราจอดปุ๊บถ้ามีน้ำมันเยิ้มหรือเราออกสตาร์ทปุ๊บ มีเป็นค่าน้ำมันลงเป็นจุดนั่นก็คือว่าจุดนี้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผม confirm เลย ชัวร์ เพราะรถผมก็เหมือนกันน้ำมันเครื่องเกือบแห้ง ถึงรู้จุด ขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อย หาอะไรแนะนำใหม่ๆเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์แล้วเนี่ย ที่เรามองเห็นแล้วก็ซ่อมได้เอง โอเคครับผมขอบคุณครับ